พี่น้อยจะมาให้เบิ่งไอ้ว่าเครื่องล้างจานพี่น้อยใส่อิหยังเป็นแน่เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะอันที่ข้างในนั่น สำหรับใส่เกลือนะจ๊ะ เกลือสำหรับที่เขาเอามาใส่ในไอ้เครื่องล้างจานนะจ๊ะ ใส่ไปเพื่อหยังบ่ติใส่ไปเพื่อบ่ให้ แก้วให้จานเฮามันมีกลิ่นคาวอะจ้ะ เพราะว่านั่นคันเฮาบ่ใส่มันสิเหม็นเหม็นเหม็นคาว แล้วก็จะมีไอ้ ช่องไอ้ตรงนี้เนาะ เนี่ยจ้ะ กดออกไปนี่เห็นบ่ สำหรับใส่ไอ้ น้ำยาขัดเงาจ้ะ คันมันล้างแล้วมันก็จะขัดเงาให้เฮามันจะเป็นตัวนี้จ้ะ สำหรับไปขัดเงา พวกแก้วเฮามันก็จะใส ใสปิ้งเลยนะจ๊ะเป็นตาใสนะจ๊ะ สวยงามเลยจ้ะคันเฮาล้างแล้ว ใสแบบนี้จ้ะใสปิ้งเลย จะหน่อยเดี๋ยวพี่น้อยจะมาใส่ให้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อ มามามาดูเดี๋ยวไป พี่น้อยก็จะใส่ไอ้นี้ลงไป แล้วก็จะใส่เกลือจ้ะนี่ ใส่เกลือ ถ้ามันหมดเครื่องเฮามันก็สิบอกอะจ้ะว่า โอ้เธอต้องใส่เกลือแล้วเด้อเกลือจะหมดแล้วจังซี้เครื่องเฮามันก็สิมี สิมีไอ้สัญญาณคอยบอกเฮา โอเคพี่น้อยใส่เกลือไปแล้ว พี่น้อยปิดก่อนเลย โอเคจ้ะพี่น้อยปิดละ พี่น้อยก็จะมาใส่ไอ้ น้ำยาขัดเงาจ้ะ ตรงนี้ ใส่ไปเต็มเลยจ้ะ อันนี้มันก็จะมีสัญญาณบอกเฮาคือกันเนาะจ้ะเนาะถ้ามันหมดเนาะ มันก็จะขึ้นสีแดงๆ คันเฮาบ่ใส่ก็ได้จ้ะคันบ่ใส่มันก็สิ พวกแก้ว มันก็สิบ่เงาจ้ะ แล้วก็เกลือ เกลือนี่พี่น้อยว่าสำคัญค่ะใส่ เพราะว่าถ้าบ่ใส่แล้วพวก แก้วพวกจานเฮามันสิมีกลิ่นคาว ก็จะมีหลายคนที่อาจจะรู้เนาะจ้ะเนาะ แต่พี่น้อยก็ เอามารีวิวอีกรอบหนึ่ง บางคนก็จะเอาแต่จานใส่แก้วใส่แล้วก็เปิดเลยเปิดล้างเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็ได้จ้ะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นคาวของ เศษอาหารที่มันที่ที่เราใส่เข้าไป จะได้ พี่น้อยค้นไอ้ จานออกหมดแล้วจ้ะเพราะว่ามันมันอัน ล้างเสร็จไปบางหันแล้วพี่น้อยจะไปให้เบิ่งว่าจานแก้วที่พี่น้อยล้าง ล้างแล้วมันใสปิ้งส่ำใดเนาะ เนี่ยจ้ะ นี่จะเป็นแก้ว พวกแก้วไวน์สิ นี่จ้ะ มันสิใสนี่ ใสแล้วก็บ่มีกลิ่นคาว นี่จ้ะ แล้วพี่น้อยจิ แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ ปลั๊กไฟแบบนี้นะจ๊ะ เป็นปลั๊กไฟที่ที่ล่อฟ้าจ้ะ เพราะว่า เครื่องไอ้ไมโครเวฟพี่น้อย มันพังเพราะว่า ฝนตกแล้วก็ไอ้ฟ้าผ่าจ้ะ ฟ้าผ่าแล้วมันมันมันแล่นเข้ามาในสายไฟ เครื่องพี่น้อยพะเครื่อง ไมโครเวฟแล้วก็เครื่องล้างจานพี่น้อยพังเลยจ้ะ จนได้ซื้อใหม่ หมดเงินไปหลายเลยค่ะบางปีที่แล้วนี่เนาะ ก็เลยซื้อตัวนี้มาติด มาติดเป็นเพื่อกัน บ่ให้กระแสไฟเวกระแสจากฟ้าผ่าจ้ะมันมันแล่นเข้ามาในในเครื่องไอ้ ในเครื่องใช้ในบ้านเฮาน่ะจ้ะอย่างเช่นพวกไมโครเวฟเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานอิหยังพวกนี้จ้ะ พี่น้อยติดติดทั่วบ้านเลยจ้ะเครื่องอันอันแนวนี้ นี่จ้ะ อันนี้เครื่องล้างจานทางของเครื่องล้างจานจ้ะนี่พี่น้อยก็ติดคือกัน เครื่องล้างจานบ่แม่นนั่นบ่แม่นถูกๆจ้ะโอ้ยพี่น้อยเสียดายว่าซั่น พังเลยจ้ะซื้อมาใหม่ๆเด้อันที่มันพังไปอะจ้ะ ฝนตกฟ้าฮ้องเปี้ยงเดียวเท่านั้นแหละจ้ะไปหมดเลย ตู้ยงตู้เย็นพี่น้อยก็มีจ้ะก็ก็ติดก็ติดทั่วบ้านเลยจ้ะ บ่ฮู้ว่าผู้ใดใช้แน่เนาะ นี่ก็มาบอกกันเนาะจ้ะเนาะ